Terrifying, it's terrifying. That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Grand Centre Point Space Pattaya ค่ะ โรงแรมที่เน้นธีมแบบอวกาศ อวกาศ ตามมาดูเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เช็คอินกันแล้วนะคะ กำลังขึ้นไปที่ห้องค่ะ ห้องที่แป้งพักนะคะ จะชื่อ Type ว่า Deluxe Room ค่ะ เป็น Type ที่เล็กที่สุดในโรงแรม ตอนที่จองล่วงหน้าประมาณเดือนหนึ่ง ค่าห้องพักก็ประมาณคืนละ 7,000 กว่าบาทค่ะ แต่ถ้าใครที่จองเร็วขึ้นราคาก็จะถูกลง ภายในห้องพักนะคะ ก็จะแต่งเป็นโทนสีแบบสีเทาน้ำเงิน แล้วก็จะแฝงกิมมิคเล็กๆที่แสดงถึงความเป็นสเปซค่ะ อย่างพรมเช็ดเท้า ภาพตามผนัง ยิ่งตอนกลางคืนจะเห็นแสงแบบที่เรียกว่าแสงเหนือออโรราชัดมาก เดี๋ยวไว้เปิดให้ดูเนาะ ในห้องก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวก มีของที่รู้สึกว่ามันคุ้มกับราคามาก เบาะนุ่ม หมอนนุ่มนอนสบาย ทีวีจอใหญ่มีโซนนั่งเล่นให้ค่ะ เปิดออกไปที่ระเบียงนะคะ ก็จะเห็นเป็นวิวของหาดพัทยาค่ะ ที่จริงจะมี2วิวเนาะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นวิวของหาดวงอำมาตย์ค่ะ กลางคืนก็จะเงียบๆ สงบๆหน่อยค่ะ อยู่ในนี้ อันนี้ก็คือฟรีหมดเลยนะคะในนี้ แล้วก็จะมีเครื่องดื่ม น้ำแข็งไปเติมข้างนอกได้ มีน้ำแข็งฟรีให้ แล้วก็น้ำเขาจะให้หมด4ขวดค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือ Space ต้องแจ้งว่าเป็น anniversary ค่ะ น่ารัก ตุ๊กตาเนี่ยเขาให้ฟรี ส่วนน้อง2คนวางไว้ที่เดิมนะจ๊ะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกอัจฉริยะ จะมีให้ทำอะไรบ้างไม่รู้ แล้วก็จะมีพวกเครื่องใช้ในห้อง โซนอาบน้ำแล้วก็อ่างอาบน้ำ ลงกลับมาที่ชั้น1นะคะ ที่นี่เขามี Facility เยอะแบบเยอะมากแน่นมาก มีทั้งโซนกิจกรรม โซนเกม โซนสวนน้ำ และในโซนสวนน้ำเนี่ย ก็จะมีหลากหลายแนวด้วย ทั้งเป็น Lazy River Slider สวนน้ำเด็ก สวนน้ำที่มันมีโฟมให้เด็กเล่นคือเยอะมาก แล้วสนุกมาก อันเนี้ยเป็นโซนที่แป้งชอบมากที่สุดก็คือ Lazy River ค่ะ เราก็จะลอยอยู่บนห่วงยางอะไปตามน้ำกระแสของน้ำที่ค่อยๆหมุนวนไปอะแต่ก็จะมีบางช่วงที่มันก็นิ่งๆเนาะก็ต้องให้สามีเนี่ยมาช่วยผลักให้ แล้วในขณะที่หมุนวนไปอะมันก็จะมีแบบกิมมิคเล็กๆ มีม่านน้ำตก มี กิ้งก่าคอยปล่อยน้ำใส่เรา คือมันสนุกตรงเนี้ย แป้งวนอยู่ตรงนี้ประมาณ2รอบ สนุกมากจนแบบ เล่นตรงอื่นไม่ทันอะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสไลเดอร์ค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะช้าๆเนิบๆหน่อย เพราะเห็นเด็กคนก่อนหน้าเล่น แต่พอลงไปเอง โอ้โห เร็วใช้ได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าไม่ได้แบบถึงขั้นน่ากลัวนะคะ เด็กๆยังสามารถเล่นได้อยู่อะค่ะ กิมมิคของสไลเดอร์ก็คือจะเห็นแสงสีแวบๆอยู่ช่วงหนึ่งอะ นี่เลย นี่ แล้วก็ลงมาค่ะ จะมีการ์ดคอย save เราอยู่ข้างล่างค่ะ ส่วนนี้ยืนงงอยู่ หลังจากเล่นน้ำเสร็จนะคะ ก็กลับขึ้นมาพักผ่อนที่ห้องค่ะ รอไปดินเนอร์ คือวิวที่เลือกอะแป้งเลือกเป็นหาดวิวพัทยา เพราะว่าชอบความตึกๆ แล้วก็ผสมกับทะเลอะมันดูคลึกครื้นดี ก็นั่งชิลไปเรื่อยๆค่ะ รอเวลาแล้วค่อยไปอาบน้ำ ใช้เวลาอยู่ตรงนี้นานมาก ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ6โมงกว่านะคะ เดี๋ยวจะไปดินเนอร์กัน แต่เนี้ยแสงพอข้างนอกแสงมันเริ่มมืดแล้วอะ มันก็ในห้องจะเห็นพวกแสงดวงดาวชัดขึ้น นี่ให้ดูก่อน เราสามารถเปิดปิดไฟนี้ได้นะคะ จะได้แบบธีมอวกาศมาก อันนี้คือบนหัวเราเนาะ เวลานอนมองขึ้นเพดานก็จะเห็นแบบเนี้ย ดาววิ่ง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  ได้ feel มาก ที่ชอบคือตั้งแต่บ้างเช็คอินมาบ้างยังไม่ออกไปข้างนอกเลย activity ภายในโรงแรมอะเยอะมาก ซึ่งตอนนี้เราก็ยังเล่นไม่ครบ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่ง อีกด้านก็จะมีแบบนี่ อวกาศเหมือนกัน สวยมาก โอเค ตอนนี้เดี๋ยวพร้อมแล้ว แต่งตัวอาบน้ำใหม่ กำลังจะไปดินเนอร์กันต่อค่ะ วันนี้เราจองห้องอาหารไว้ที่ลูน่าโซล่าค่ะ จะเป็นห้องอาหารข้างบน roof เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าที่เขาจองไว้ให้เราเป็นยังไง เพราะว่าแป้งจองล่วงหน้าไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง บอกว่าอยากได้แบบมุมสวยๆ วิวดีๆ อ่ะ ไปดูกัน ร้านโซล่าลูน่านะคะ จะอยู่บน rooftop ของโรงแรมค่ะ ก็คือชั้น 32 สามารถกดลิฟต์ขึ้นไปได้เลย แล้วก็ที่เนี่ยคนข้างนอกสามารถเข้ามาได้ด้วยค่ะ อาหารก็จะเป็นสไตล์แบบตะวันตกค่ะ คือแป้งจะสั่งเป็นแนวแบบที่สามารถกินกับไวน์ได้แบบฟินๆ ชิลๆ รับลมของความเป็นพัทยาตอนกลางคืนค่ะ อ๋อ ที่นี่นะคะ เขาไม่มีแอลกอฮอล์ให้ซื้อนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถถือเข้าไปเองได้โดยที่ไม่มีค่าเปิดขวดค่ะ
นี้ดีแต่ต้องเป็น
ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นชั้น 31 ค่ะ เป็น sky pool จริงๆเขาเปิดตอนกลางวันด้วยนะ ก็คือเป็นสระที่ให้ผู้ใหญ่ขึ้นมาเล่นได้ อันนี้ก็คือ 1 วันที่แป้งใช้ชีวิตใน Grand Centre Point Space Pattaya ค่ะ ฟินสนุกแต่เล่นไม่หมด
เราอยู่ในอวกาศที่รัก
อยากมาเก็บเพิ่มอีก
ตอนนี้เรากลับห้องแบบอวกาศกัน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เพราะว่า ไวน์2 ลิตรเหลือไม่ถึงลิตรแล้ว
ขอจบไปด้วยขวดไวน์ขวดนี้แล้วกัน บ๊ายบายค่ะ
หายไปลิตรครึ่ง เมา เรากลับห้องแบบอวกาศ มาที่รักมาด้วยแล้วที่รักเซ่แล้ว